ค่ะก็อยากฝากถึงน้องๆทุกคนนะคะ ก็ใช้เวลาในมหาลัยให้คุ้มค่านะคะ เวลา 4 ปี พอจบไปแล้วมันก็มีคุณค่าสำหรับชีวิตเรามากๆเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ นอนกันเยอะๆ แล้วก็ทริคหนึ่งสำหรับคนที่จะรับปริญญานะคะ เจอเพื่อนเราชาร์จค่ะ เพราะว่าหากันยากมากๆเลย ถ้าบางคนที่แบบหาไม่เจอเราก็จะอดได้รูปไปเลยค่ะ
ก็ฝากถึงน้องๆที่กำลังศึกษาอยู่หรือกำลังจะต่อมหาลัยก็พยายามหาจุดแข็งจุดอ่อนของตัวเองให้เจอแล้วก็ไม่ต้องฟังเสียงของคนรอบข้างนะก็เอาจุดแข็งของเราเนี่ยมาต่อยอดแล้วก็พี่เป็นกำลังใจให้นะครับ
ก็สิ่งที่อยากฝากถึงน้องๆนะคะก็คืออย่างแรกเลยคือน้องๆปีหนึ่งค่ะเพราะว่าน้องๆเนี่ยก็เพิ่งจบมาจากมัธยมเนาะแล้วการเรียนมัธยมกับการเรียนมหาลัยเนี่ยมันก็ค่อนข้างแตกต่างกันมากเนาะการเรียนมหาลัยจะค่อนข้างเครียดแล้วก็ค่อนข้างหนักกว่ามัธยมนิดนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องค่อยๆปรับตัวแล้วก็ให้เวลากับการเรียนมากขึ้นกว่าเดิมนิดนึงเนาะอย่าลืมหาเวลา relax ร่างกายตัวเองหรือว่าหากิจกรรมอย่างอื่นทำเพื่อผ่อนคลายแล้วก็คลายเครียดตัวเองนะคะแล้วก็ส่วนน้องๆที่กำลังเรียนอยู่ตอนนี้ก็อยากเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะคะไม่ว่าจะเจอเรื่องเรียนหรือเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยที่รู้สึกว่ายากแล้วก็แบบรู้สึกว่าจะผ่านไปได้ยังไงเนี่ยอยากจะบอกน้องว่าน้องๆผ่านไปได้แน่นอนค่ะสู้ๆนะคะ
ก็จะฝากถึงน้องๆทุกคนภาพรวมเลยเนาะว่าการเรียนไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิต แต่แค่ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่น้องๆต้องเรียนก็อยากให้แบ่งเวลามาเรียนบ้าง แล้วก็ทำกิจกรรมด้วย จะได้ทำให้ชีวิตมัน work life balance มีความสุขไม่อยากให้เครียดกับเรื่องเรียนมากไป แล้วก็อยากให้ได้เรื่องกิจกรรมด้วย ก็ฝากถึงน้องๆว่าตั้งใจนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ก็สิ่งที่สำคัญมากกว่าความรู้เนี่ยคือ soft skill เรื่องการพูดหรือการใช้ชีวิตต่างๆ หรือการ present ก็ตามเนี่ยมันค่อนข้างสำคัญมาก มีประโยชน์หนึ่งที่ได้รับจากการทำกิจกรรมตลอด 4 ปีที่ในรั้วแสดเหลืองของเราเนี่ยคือประโยชน์ที่ว่าการเรียนทำให้คนทำงานได้ แต่กิจกรรมทำให้คนทำงานเป็นแต่พี่การจะแปลให้ฟังนะครับ
As I would like to say, as for all my juniors here, I would like you to keep on studying, keep on going. You're almost there. 4 years is not a lot of time. It passes by very fast. And standing here looking back, it's a time that I will quite miss being with my friends as well as my partners and everything in group projects and all the work. For work aspect, please also be mindful that the skills that you're learning in university is not only academic skills, but you need to learn social skills as well as other soft skills such as presenting, working with friends, working around in an organization. So those skills are also very important. So keep in mind and keep studying. You're almost there. I'll see you on the other side.
ขอให้น้องโชคดีนะครับ
Good morning, everyone. So I have something to give to you. You have to enjoy your life. Yes, and study hard, learn many activities. So good luck, and I want to see you in BITEC Bangna. Goodbye.
อยากฝากถึงน้องๆนะคะว่า 4 ปีในรั้วมหาลัยเนี่ยแป๊บเดียวเองอยากให้น้องๆเนี่ยเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในรั้วมหาลัยไปให้ได้มากที่สุดนะคะค่ะแล้วก็แสดงความรู้สึกถึงตอนเรียนจบเนาะรู้สึกว่า เราทำได้แล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พ่อแม่เนี่ยรู้สึกภูมิใจมากเลยกับการเรียนจบของเราในครั้งนี้ค่ะ
ข้อความหรือว่าเป็นกำลังใจให้กับน้องๆ ปี 1 ปี 2 หรือคนที่ใกล้จะถึงฝั่งปี 3 ที่ยังค้นหาตัวเองไม่เจอหรือยังไม่รู้ว่าชีวิตนี้หลังเรียนจบจะไปในหนทางไหน พี่ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆนะคะ ที่กำลังตามหาความฝันหรือหนทางของตัวเองที่จะไปต่อ ให้ทุกคนสู้ๆค่ะและสำหรับบางคนที่กำลังท้อแท้นะคะ พี่อยากขอฝากไว้ว่าฝนไม่ได้ตกทุกวันน้องจะไม่โชคร้ายตลอดไปขอบคุณค่ะสู้ๆนะ